มันต้องมาแล้ว สวัสดีน้อง VJ and M TV ค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำการบ้านหรือยังอาบน้ำหรือยังคะเนี้ย เดี๋ยวคุณพ่อมาตามอีกนะ
มาตัวหนามายืนให้ลาวิว
ไร้กาด แหมอยากเล่น Among Us เหรอคะ
มายืนให้ลาวิวเลย
เดี๋ยวคอนทุบลาวิวหัวแตกเลยนะครับ ว้าว
เดี๋ยวไปกดเลนลาวิว
ว้าว สวัสดีคุณ X4 TV ครับ ช่วงนี้เรื่องงานเย็น ช่วงนี้เรื่องงานเย็น <coughs> ไม่ทันได้อมองนะ อยากจะอมองให้อยู่นะ เอ้ย นายไม่ช่วยเราเลยเหรอ เอ้ย เขาวิ่งมาทางบูด้วยนะ เราเรียกเขาวิ่งมาทางบูเนี่ยนะครับ
เฮ้ยเลสเตอร์โซนบูหน่อยดิโอ้ยืนทำอะไรน่ะ
เขาวิ่งมาทางบูนี่นะ <coughs> เราเรียกอ่ะเราเรียกยังบูยังอยู่บูยังอยู่
โอ้โหเกือบ
ตอนนี้ไดมอนด์ครับ
ยังไม่โซนเลยเมดไม่โซน
เขาเคลียร์คลิปอยู่เคลียร์คลิปอยู่ เราต้องเข้าใจเขา <coughs> ไปครับ ผ่านไปผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป
ใจเย็นนะใจเย็น กำลังไป เราเวลเสียง
ผ่านไปเอ้ยมีคนมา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 ที่เห็นอยู่
ได้
ไปครับ
ได้เปล่าได้เปล่า
ยัง เราเรียกลาวิวนะครับ
ลาวิวมันเจ็บอยู่อะ
ลาวิวเจ็บอยู่
ลาวิวมันเจ็บอยู่
แต่ผมก็เจ็บเหมือนกันนะครับแป๊บหนึ่ง อ้าวโดนฟบัดไปซะแล้วนะ ไม่มีอันตีนะ รอแป๊บนึง ขอรองเท้าหนึ่งข้างก่อนนะครับ จะได้ยืนดีๆหน่อยนะ เจอเราเรียกต้องเอามาออก <coughs> รองเท้ากันหน่อยนะครับ กันซีซีเลยนะ โอ้สวยครับ เอาอินเข้ามานะ เฮ้ย โอ้โดนยิงอยู่กระจายนะครับใจเย็นใจเย็นนะ
หมดหมดหมด
โอ้สวยครับ มาแล้วมาแล้ว <coughs> วันไหนดีคะ น่าจะเล่น <coughs> วันแบบน้องๆเพื่อนๆหยุดกันนะครับเฮ้ยทำไม
กำลังไปกำลังไป
โอ้เลือดเด้งไม่ทันนะเลือดเด้งไม่ทันนะ โอ้ย สวยครับ โอ้โหหน่อยเดียวนะครับ
ไม่ทัน
มาดิเทลมาแล้ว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 เทลมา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 เทลเทลยิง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 เทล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 อ้าเทลเทลเทล
ไปเลย ได้ <laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวไม่มี skill
ไอ้เทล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 มาเทลเทลโอ้ย โถ่ เดี๋ยวดับคิวแล้วนะ คุณปั่นนะคุณปั่นนะแอปเปิ้ลน้อยนะครับแหมชื่อน่ารักเชียว แหม
ชื่อผมก็สุดยอดนะ
เราดูอินมานะรอเทล เขากลับก่อน ใจเย็น วันนี้เรายังไม่มีนี่ให้นะครับ อ๋ออย่าเรียกบ่อยเขินใช่ไหม จุ๊บจุ๊บใช่ไหม เฮ้ยระวังนะครับ
เลเตอร์ล็อกได้เลเตอร์
ผมตีบนสักครู่นะ อุ้ยสวยนะ น่าจะได้ป้อมมันนะ มาเด้ ปาดไปถอยวิ่งเลยครับวิ่งเลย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  มาพัดจับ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 ไป มาเกลือนะมาเกลือกันมาเกลือกัน มาเกลือกันมาเกลือกัน
อ่ะ
ปับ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 
ทำไมอะ
เที่ยวกลับก่อนก็ได้ครับกลับก่อน
กินไปตลาดปะน่ะ อืม ไม่ได้ก็ไปร้านเจ๊ผม
เดี๋ยวเทลกับเออร์เลอร์มาเดี๋ยววิ่งมาสลับเออร์เลอร์ก็ได้ครับ เทลอยู่คนเดียวระวังนะครับระวังนะ
ขาป้อมเลยขาป้อมเลย
ว่าไง นี่เขาจะตายหมดแล้วนะฝั่งนู้นนะ
ขาป้อมเลยขาป้อมเลย
โอ้สวยครับ โอ้โห สาธิตรอ จังหวะสาธิตที่ดี เดี๋ยวน่าจะตุ๋ยป้อมครับผม
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
สวย
ขอเลี้ยวขึ้นเทล
ใช่บอกลุยแหลกแหวกชิมิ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  ลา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  ไปสู้ๆ13-7ครับ0-2-4นะครับ โอ้ยตอนนี้เงินนำอยู่ 5-6 พันได้นะ ผมวิ่งไปหาเทลก่อนนะครับ สักครู่สักครู่ หาล่าเลย รออีกขออีกสักชิ้นสองชิ้นนี่ปั่นยับยับเลยนะครับ ปั่นยับยับเลยนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อเอาเปล่าซานิดเอาเปล่าซานิดเอาเปล่าซานิดเอาเปล่าป่านยับยับไปยับยับไป มาเด้อ เอ้ยผมกลับก่อนนะครับไม่ไหวนะ ปั๊บ เดี๋ยวตายตอนนี้มันยังไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวนี้นะผมว่ามาปั่นมาเอานี้ก่อนมังกือดีกว่าครับ เลือดผมตีเอามังกือได้อยู่ น่าจะเด้ง ทัน
เออรู้แล้วว่าขอบัฟอย่าแต่อย่าเอาคีปแค่นั้นแหละโอ
<laughs> เอากูดาวสักขี้หนึ่งนะ
เอาบัฟได้แต่อย่าเอาคีป
อ๋อไม่ใช่ชิมิใช่ไหมคุณอภิชาติ
ออกมา
เด็กเยอะคุณอภิชาติ น้องวีเจก็อยู่เนี่ยเอ๊ะ เดี๋ยวยัดข้อหาภาคผู้เยาว์เลยเดี๋ยว มาดิมาดิมาดิอาดูอินอาดูอินอาดูอินมาดิมาดิเทลเกิดแล้วเทลเกิดแล้วนะเว้ยระวังนะครับระวังทางนี้นะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ตรงเลส เฮ้ยเทลใจเย็นๆครับ ตอนนี้เขามาดูเขาอยู่พุ่มนี้อยู่เขาอยู่พุ่มซ้ายนะซานิดอะ โอ้ซานิดก็ไปนู่นซานิดก็ไปนู่น ไม่ไหวถอยก่อนนะครับไม่ไหวถอยก่อน สวย เฮ้ยเจ๊คิวเลนคิวเลนคิวเลน
<laughs>
เอ้ยเอาป้อมตีป้อมยิงผมอยู่ โอ้โหจะตาย
แม่งไม่ถึงลาวิว
โอ้โหจะตาย
นี่รองเท้าไม่ติดโทโบให้
เลือดผม ถอยมาครับ ไหวเปล่าไหวเปล่า เลือดผมตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะ ถอยก่อนก็ได้นะครับถอยก่อนก็ได้ กันให้ไม่ได้นะครับ <coughs> เฮ้ย นี่ครับ ผมว่าสองตัวนั้นอย่าโดน
ขอมังกรเล็ก สวย
เปิดได้ป่ะครับ
เอามา พี่ไปโซนเลย ไปโซนบัฟฟ้าฝั่งมัน
เขามีดวงตาแล้วโซนเห็นครับ
ไม่เห็นไม่เห็นถ้าเราตอนมันเปิดตามันจะเห็นเราพอเราออกมาแล้วเข้าไปใหม่อ่ะมันจะไม่เห็น
อ๋อจริงเหรออ๋อมันมีเทคนิคนี้ด้วยเหรอ
จริงจริง
อ๋ออันนี้ความรู้ใหม่นะครับ
เพิ่งรู้เหรอ
เราเรียกอยู่นี่นะเราเรียกอยู่กลางนะ มาดิมาดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แล้ว วนไปใหม่นะครับ
นี่ดูแม่งสตัน
ก็วนไปใหม่นะครับ
เทลฟรีเทลฟรีเทลฟรี เทลได้เออสวย
ว้าวว้าว
รีบมาเอ้ยตานิดมาตานิดมาแทกหัวโอ้ไม่แทกหรอกโอ้โห
โอ้โห โป๊ะเข้าไป
โคตรแรงอะเทล
โป๊ะเข้าไป โป๊ะเข้าไป เฮ้ยโถไปไอ้ปั๊มเย็นปั๊มเย็นเนาะปั๊มเย็นเนาะอ้า ทาร่านี่ครับไม่ได้จับนานแล้วนะ จำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ <laughs> ยังมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ทาร่านี่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกไวๆนะครับเลือดเด้งไม่ทันนะเดี๋ยวนี้ตัว แรงๆเยอะนะ
เฮ้ยไม่ได้ที่ห้าวะ
โอ้ยชัยชนะครั้งแรก
อยู่ไปได้ที่ห้าเลย
เดี๋ยวไป หน่อยนะครับ <coughs> ไป2หน่วยนะครับ เขาออกรองเท้ากันไอ้นี่กันหมดไง กันซีซีครับ โดนเทลยิงระเบิดหมดแล้ว เราไว้ออกไปกันรอเลี้ยวตัวเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆครับ